เครื่องซักผ้าใช้มานาน ลานปั่นแห้งก็เสีย ชุดยางเปิดน้ำทิ้งก็เสีย ซ่อมก็ไม่หาย เปลี่ยนอย่างเดียวครับ ก่อนไปชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
บ่